เสื้อกาวบางๆของมึงอะ มันจะไปหายหนาวอะไรวะ เออเอานี่เสื้อช็อปกู ถึงช็อปกูมันจะเปื้อนฝุ่นอะ แต่มันก็ทำให้มึงอุ่นได้นะเว้ย
เท่ไปไหนวะ
หล่อจริง
บ่นมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ย
นักศึกษาครับ คุณที่เอาช็อปเจ้าบ่นไป เอาใจมาแลกด้วยนะครับ
โอ้โห
ไอ้บ่นมึงแม่ง เอากูมาฆ่าชัดเลย